Gossip บันเทิง สวัสดีค่ะพบกับพิต้านะคะกับ Gossip บันเทิง ห้า ที่จะทำให้คุณผู้ชมเพลิดเพลินไปกับข่าวฮอตๆพร้อมกับเรื่องราวสุด Exclusive ที่คุณผู้ชมจะได้ทราบพร้อมกันก่อนใคร ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกผ่านทางช่อง ที พี เอ็น ค่ะ เรื่องของความผิดพลาดความไม่ลงตัวเนี่ยนะคะ มีกันให้เราเห็นอยู่บ่อยๆนะคะ ในวงการบันเทิงบ้านเรานะคะ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะสำหรับดาราบางคนที่ถูกวางตัวไว้แล้วสำหรับละครเรื่องนี้ แต่ว่าก็ต้องมีการเปลี่ยนตัวออกไป แล้วก็ให้นักแสดงคนอื่นมาเล่นแทนเนี่ยนะคะ ก็เกิดขึ้นอยู่เช่นกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันบ้างดีกว่านะคะ ว่ามีนักแสดงคนไหนที่ไม่พร้อมรับบทเล่นละครเรื่องนั้น และต้องมีการเปลี่ยนตัวค่ะ เริ่มกันที่นางเอกสาวหน้าใหม่อย่างสาวไอซ์อามีนาที่จะเข้ามารับบทนางเอกประกบคู่กับหนุ่มบอมธนิน ในเรื่องพิรุณพร่ำรัก แทนสาวแต้วณฐพรที่ขอถอนตัวไปด้วยสาเหตุปัญหาด้านสุขภาพค่ะ ถัดมาที่นางเอกสาวดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างสาวแพทริเซียกู๊ดที่จู่ๆก็ได้มารับบทนางเอกประกบคู่กับหนุ่มหมากปรินในละครเรื่องบ่วงอธิษฐาน หลังจากผู้จัดคนสวยอย่างสาวตู่ปิยวดีปลดสาววาวานิชารีออกจากสาเหตุเรื่องของพฤติกรรมค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ไปดูข่าวกันนะคะ ช่วงฮอตกระซิบเราอยู่แล้วค่ะ
ฮอตกระซิบข่าวแรกวันนี้เล่นเอาคุณพ่อป้ายแดงดีใจไม่น้อยเลยละค่ะสำหรับคุณพ่อหนุ่มคงกระพันหลังจากที่ภรรยาสุดที่รักอย่างสาวอุ้มปานิสาได้ให้กำเนิดลูกชายเมื่อวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมา ด้วยการผ่าคลอดที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์โดยตั้งชื่อเล่นว่าน้องพัดงานนี้ก็ทำเอาคุณพ่อหนุ่มในยิ้มหน้าบานขนาดที่ว่าเกิดอาการเห่อน้องพัดไม่น้อยเลยทีเดียวยังไงทางกอสซิบนางของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีให้กับคนทั้งคู่ด้วยนะคะถัดมาที่ซุปตาสาวตัวแม่อย่างสาวชมพู่อารยาที่เจ้าตัวเตรียมที่จะบินลัดฟ้าเพื่อร่วมเดินพรมแดงงานเทศกาลเมืองคานอีกครั้ง งานนี้ก็ดันไปสกิดตอมเพื่อข่าวเมาเข้าจนได้ว่าปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายของสาวชมที่จะได้ร่วมงานเพราะว่ามีนางเอกพันล้านอย่างสาวใหม่ดาวิกาเตรียมพร้อมที่จะขึ้นแท่นเดินพรมแดงแทนสาวชมในปีต่อๆไปอ้าวเรื่องนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงบ้างล่ะคะ
อืมมันก็เป็นเรื่องปกติอะนะคะก็ทุกทุกอย่างแหละมันก็มีการเปรียบเทียบมีอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาอยู่แล้ว
ซีเรียสข่าวไหมคะที่บอกใหม่
ไม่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 ซีเรียสอะค่ะคือถ้าถ้าน้องมีโอกาสได้ไปอันนี้จากใจนะก็ก็ดีใจดีใจกับน้องจริงๆค่ะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชมก็สามปีก็ ก็มันเกินความคาดหมายเกินอะไรอย่างเงี้ยทุกๆอย่างแล้วก็ปีหน้าชมก็อาจจะไม่พร้อมก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ไม่ไม่รู้ใช่ไหมค่ะ
เรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่าเอาเป็นว่าก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ตอนนี้เรากลับมาดูกันต่อดีกว่านะคะ ว่าจะมีนักแสดงคนไหนบ้างนะคะ ที่มารับบทบาทแทนนักแสดงที่ยังไม่พร้อมเล่นละครเรื่องนี้ค่ะ มาต่อกันที่สาวกิฟซี่วนิดาที่มีข่าวแว่วๆมาว่าเจ้าตัวกำลังจะมารับบทแม่สาลี่ในละครไทยรีเมคเรื่องนางทาสแทนสาวพลอยเชอร์มานที่ขอถอนตัวไปด้วยสาเหตุเรื่องของบทบาทในตัวละครที่มีความคล้ายกับตัวละครเดิมที่เธอเคยรับเล่นมาแล้วค่ะ สำหรับตอนนี้เราไปดูข่าวกันค่ะ Hot Gossip รออยู่แล้วค่ะ
มาต่อกันที่นักแสดงหนุ่มกล้ามโตอย่างหนุ่มดอมเฮตระกูลหลังจากที่มีตาดีเห็นว่าหนุ่มคนนี้ได้ควงนักร้องสาวเสียงดีอย่างสาวแคทริยาอิงลิชไปทานข้าวด้วยกันแถวเลียบทางด่วนรามอินทราแถมทั้งคู่ก็ยังดูเหมือนว่าจะใส่เสื้อคู่กันซะด้วยเรื่องนี้จะเป็นยังไงไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
ก็ไปนั่งกินข้าวกันปกติครับ ใส่ฮะ หึ ไม่มี เสื้อคู่ไม่มีผมไม่มีเสื้อ ครับก็คุยกันปกติก็คุยกันเรื่องงาน นานมากครับนานมากแล้วครับเพราะเขาเขารุ่นเดียวกันกับผมรู้จักกันมานาน
เอาเป็นว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้ใส่เสื้อคู่นะคะส่วนที่ไปทานข้าวก็แค่คุยกันเรื่องงานจริงๆปิดท้ายกันที่พระเอกหนุ่มหน้าไทยอย่างหนุ่มเต้ยพงศกรที่ตอนนี้ละครเรื่องบางละจันกำลังจะลาจอลงแล้วแต่เจ้าตัวก็มีละครเรื่องใหม่อย่างเรื่องพันท้ายนรสิงห์รอจ่อคิว on air อยู่แต่ก็ดันทำให้ใครหลายๆคนแอบสงสัยว่าทำไมไม่ได้ on air สักทีจนมีกระแสข่าวเมาส์ออกมาว่าโดนดองละครหรือเปล่าเอาเป็นว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ครับ ก็ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่นะ ผมก็ทำหน้าที่ของผมเสร็จไปแล้วครับ ครับ ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เรื่องก็เข้มข้นขึ้นมามากแล้วครับ หายเหนื่อยหายเหนื่อยครับ บอกเลยหายเหนื่อยเพราะว่าเห็นคนชอบเยอะขนาดนี้แล้วก็ได้ฐานแฟนคลับเยอะเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ละครฟอร์มยักษ์ขนาดนี้มีหรือว่าจะถูกดองจริงไหมล่ะคะ
มาถึงช่วง Inside Gossip นะคะ วันนี้ต้าจะพาคุณผู้ชมไป Inside เรื่องอะไรติดตามได้ในช่วงนี้ของเราค่ะ Inside Gossip.
Inside Gossip ของเราในวันนี้เรียกได้ว่าอลังการงานช้างสุดๆเลยละค่ะสำหรับงานฉลองรับปริญญาของพระเอกซุปตาณเดชน์คุกิมิยะที่จัดขึ้นที่บ้านเกิดในจังหวัดขอนแก่นซึ่งก็มีทั้งพิธีบายศรีสู่ขวัญด้วยเศียรพญานาคเก้าเศียรมีการผูกข้อมือและก็มีการบูชาถวายด้วยหมูเห็ดเป็ดไก่อีกทั้งยังจ้างทีม organizer เบอร์หนึ่งของอีสานมาจัดทำเตรียมฉากและสถานที่ให้อีกซะด้วยงานนี้ก็มีทั้งญาติๆและแฟนๆชาวขอนแก่นเนี่ยแห่กันมาร่วมงานกันให้เพียบเลยทีเดียวล่ะค่ะอ้าวยังไงก็สิบนะคะของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกันแล้วกันนะคะ มีข่าวดีมาบอกกันอีกแล้วจ้าสำหรับครั้งแรกในประเทศไทยกับบัตรกดเงินสด K-Express Cash และของพรีเมียมลาย character มี Teddy House Limited Edition ที่ออกแบบพิเศษได้เฉพาะธนาคารกสิกรไทยเป็นเจ้าของบัตรและของพรีเมียมน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ง่ายๆเพียงสมัครบัตรกดเงินสด K-Express Cash พร้อมบริการหักบัญชีอัตโนมัติและชำระเงินคืนตามที่กำหนดรับไปเลยกระเป๋า Teddy House Shopping Bag กระเป๋า Teddy House Traveling Bag และรับสิทธิ์ส่งหมอนข้างหมี Teddy House ให้กับคนพิเศษสามารถสมัครได้วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ที่ธนาคารกสิกรไทยโทร ศูนย์ สอง แปด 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 กด ศูนย์ สี่ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กสิกรแบงก์ ดอท คอม สแลช เค เอ็กซ์เพรส แคช แฟนๆน้องหมี Teddy House ห้ามพลาดนะคะ
วันนี้หมดเวลาของต้าแล้วก็ Gossip บันเทิงห้าแล้วนะคะสำหรับสถานที่ถ่ายทำที่นี่ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ กับยูสุขุมวิท Bangkok Hotel นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ Black Canyon ค่ะสำหรับสปอนเซอร์รายการหลักของเรานะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกับต้าแล้วก็ Gossip บันเทิงห้าได้ใหม่ เป็นประจำทุกวันทางททบห้าแบบนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ